สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังทดสอบบอร์ด Arduino กับ การวิเคราะห์ความถี่เสียงนะครับจากไมโครโฟน ซึ่งตอนนี้ผมตั้งฟังก์ชัน Gen นะครับ เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ สองกิโลเฮิรตซ์นะครับ เข้าสู่ลำโพงนะครับ และใช้ไมโครโฟนในการรับและวิเคราะห์นะครับ แสดงผลบน หลอด แอล อี ดี นะครับ โดยที่ความถี่ สองถึงสี่ กิโลเฮิรตซ์เนี่ย ให้ดวงที่หนึ่งและดวงที่สองติด สามถึงห้า กิโลเฮิรตซ์เนี่ย ดวงที่หนึ่งถึงดวงที่สี่ติด และ สี่ถึงเจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ดวงที่หนึ่งและดวงถึงดวงที่หกติด นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ สอง กิโลเฮิรตซ์นะครับ ผมจะจ่ายสัญญาณเสียงเข้ามานะครับ ผมปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ ต่อไปตามสเปคบอกว่า เอ่อ สามกิโลเฮิรตซ์เนี่ย สามกิโลเฮิรตซ์นะครับ แอล อี ดี จะติดสี่ดวงนะครับ ต่อไปผมจะทดสอบที่ความถี่ สี่ กิโลเฮิรตซ์นะครับ เจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ความถี่เสียงอยู่ที่ เจ็ด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ผมลดสเปคลงมาเหลือที่ หก กิโลเฮิรตซ์นะครับ ห้า กิโลเฮิรตซ์ครับ สี่ กิโลเฮิรตซ์ครับ สาม ครับ สอง ครับ ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ